ระหว่างรอโหลดก็ขอเช็คอันนี้ก่อน เอ้ยทำไมเจ้าหมูนี่ถึงเดินแบบเนี้ย เออเสียงพากย์เจ้าหมู
ヤリードシ
โอ้ยดูเจ้าหมูจะรีวิวซิ
ベロブルグ。
บรูดอก อ่านว่าละเจน่าจะเป็นคนของสมาพันธ์ การค้าระหว่างดวงดาว
借りたら
ติดหนี้ก็ต้องชดใช้700
返してもらう。
ปี ไอ้เหี้ย พ่อเอ็งทวงหนี้
吹雪の中で生きて。
ในขณะเดียวกันบนเยีย
へえ、怖い顔しちゃって。
แล้วเขาหยบมา อ๋อ
大守護者様の命に
มากันเต็มเลย ผู้พิทักษ์สูงสุด
ここで止まってもらおう。
ให้คุณหยุดอยู่ที่นี่คุณโทพาด
トパーズさん。
ああ、道理でこういう言葉があるわけだ。
มิน่าล่ะคนถึงจะเยอะขนาดนี้สมัยนี้ลูกหนี้ต้องเป็น
お金は借りた方が偉い。
อะไรคน
じゃあね、ジュエカさん。
แล้วเจอกันกัปตัน อ้าว โทพาด น่า รักไปมาแล้ว โอ้ตลาดแห่งอนาคต2อ่ะไปที่ป้อมสตีฟอร์ดรับฟังสถานการณ์ล่าสุดจากบนย่า
おかえりなさい。
ยินดีต้อนรับกลับมานะฉันรู้สึกละอายใจจริงๆที่ต้องลำบากให้พวกเธอวิ่งไปทั่ว
そしてごめんなさい。また街のために奔走させてしまって。
เพื่อเมืองแห่งนี้อีกแล้ว
水臭いこと言わないで、
ไม่ต้องเกรงใจหรอกบอนย่าฟังดูเธอเหนื่อยๆนะ
ブローニャ。それより
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ちょっと疲れてるみたいだけど。
大丈夫。ただ最近あまり休めていないだけ。
เหม่อเลย ฉันไม่เป็นไรค่ะ
予想外の事態が多すぎて。
แค่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พักผ่อนอ่ะจู่ๆก็เกิด เหตุการณ์ขึ้นตั้งมากมายองค์กรมีความเคลื่อนไหวอีกแล้วเหรอเรื่องแบบนี้เป็นใครก็รับมือได้ยากทั้งนั้นแหละ
カンパニーの行動は早い。
องค์กรเคลื่อนไหว
今も
รวดเร็วมากตอนนี้ทั่วทางบรดอกมีแต่คนของพวกเขาอยู่เต็มไปหมด
ベロブルグの至る所で彼らの仲間が資産評価を口実に歩き回っている。
หนำซ้ำ ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากำลังประเมินทรัพย์สินอีก
でもあなたたちが言っていた大航空以外、
แต่นอกจากโซนเหมืองใหญ่ที่พวกเรา
特に激しい衝突は起きてないの。
เคยว่ามาแล้วที่อื่นๆก็ไม่ได้เกิดความขัดแย้งรุนแรงอะไรอีก
多分トパーズさんがそう命令したからだと思う。
น่าจะเป็นเพราะทุกผาดได้ออกคำสั่งไม่อนุญาตให้พวกเขาก่อกวนชาวเมืองโดยพลการนะ
それでも
แต่สิ่ง
市民の恐怖心が蓄積されていくのは止められない。
นี้ก็ไม่ได้หยุดความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้น
黒い制服を着た見知らぬ人たちがどこから来たのか、
ในใจของผู้คน ทุกคน
どんな目的を持っているのかわからないから、
ล้วน ทำอะไรไม่ถูก
誰もが戸惑いを隠せないでいる。
ไม่รู้ว่าคนชุดดำแปลกหน้ามาจากไหนพวกเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่
じゃあ、あれから改めてトパーズと連絡は取った？
หลังจากนั้นเธอได้ติดต่อกับโทพาดอีกไหม
うちらずっと気になってたの。
จริงๆฉันกับเซโร่
彼女が提案した解決策が何なのか。
ก็สงสัยมาตลอดว่า วิธีแก้ปัญหาที่เจ้าตัวเสนอมาคืออะไรกันแน่
ええ。だから二人の意見を聞きたくて
ฉันเรียกพวกเธอมาเพราะอยากจะฟังความเห็นของพวกเธอเนี่ยแหละ
こうして来てもらったの。これを見て。
พวกเธอดูสิ อ่านไม่ออก
これって。
นี่คือสัญญาโทพาสเพิ่งส่งมาให้ฉันเมื่อไม่นานมานี้
契約書。少し前にトパーズさんが送ってきたの。下には
และยังแนบ
直筆の手紙も添えられ、先に内容を読んでから
หมายที่เขียน จดหมายที่เขียนมาเองอีกด้วย พวกเธอ
二人の意見を聞かせてほしい。
อ่านเนื้อหาในนี้ก่อนเถอะแล้วค่อยบอกฉันว่าพวกเธอคิดเห็นยังไงบ้าง
ブローニャさんへ。
คุณโบย่าฉันขออนุญาต
この手紙ではこう呼ばせてください。
ใช้คำเรียกอย่างสนิทสนมใน
これから私は自分のことについて
ข้อความต่อจากนี้ด้วยนะ
お話ししたいと思います。
ฉันอยากจะเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับตัวเองให้คุณรู้สักหน่อย
あなたから見れば、人情味に欠けたカンパニーの社員たちは、
พวกเจ้าหน้าที่ องค์กร ที่ดูไร้น้ำใจในสายตาคุณจริงๆแล้ว
それぞれの人生の軌跡を持っています。
แต่ละคนต่างก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง
例えば、私は銀河の端にある
อย่างตัวฉัน
目立たない星で生まれました。
ก็มาจากดวงดาว ที่ไม่สะดุดตา
先住民以外、その星の名前を知る人は
อะไรเนี่ย ทางชายขอบกาแล็กซี่
ほとんどいません。
นอกจากผู้อาศัยของดาวแล้ว ก็ไม่มีใครรู้จักชื่อของ
母性は
มันอีก
資源に恵まれていなかった。
ดาวบ้านเกิดของฉันขาดแคลนทรัพยากรอย่างมาก
だから住民たちは
และเพื่อความอยู่รอดชาวเมือง
生き残るために
ต่างขายแรงงานจำนวนมาก
労働力を大量に売り、
ทำงานรับใช้
他の星の委託生産、
ผลิตสินค้า ให้
主に
อารยธรรม
化学産業や
จากดาวอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น
重工業に従事しなければなりませんでした。
อุตสาหกรรมเคมี หรืออุตสาหกรรมหนัก
そうした中、
ภายใต้ภูมิหลังแบบนี้
母性の自然環境は
สิ่งแวดล้อมธรรมชาติของดาวบ้านเกิดจึงเลวร้ายลงเรื่อยๆ
ますます劣悪になっていき、
ในวัยเด็กของฉัน
私が子供の頃から、
ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่ตอนไหน
人々は呼吸用マスクを着用しなければ
ผู้คนต่างต้องสวมหน้ากาก
街を歩けなくなり、
ช่วยหายใจ ซึ่ง
朝から晩まで
ถึงจะกล้าเดินไปตามท้องถนน
胸が張り裂けるような咳が聞こえるようになりました。
เสียงไอแทบขาดใจดังแว่วให้ได้ยินตลอดตั้งแต่เช้าจรดเย็น
そうして
ไม่นานนักบ้านเกิดของฉันก็ก้าวไปสู่ทางตัน
私の故郷は終わりを迎えました。
ผู้คนที่
比較的裕福だった人々は
ค่อนข้างร่ำรวยเพื่อที่จะอพยพ
惑星間移住を選べましたが、
ไปเริ่มต้นใหม่ที่ดาวอื่น และคนส่วนใหญ่ที่เหลือก็ได้แต่
残された多くの人々は汚水や酸性雨、
ประคองชีวิต
そして
ท่ามกลางน้ำปนเปื้อนฝนกรดและหมอกควันเฝ้ารอความสิ้นหวัง
スモッグにさらされながら、ただ絶望が訪れる日を
ที่ใกล้เข้ามาอยู่เช่นนั้น
待つこと。カンパニーが
กระทั่งวันหนึ่งองค์กรได้มาที่ดาวบ้านเกิดของฉัน
私の母性を訪れるまで。
พร้อมเสนอวิธีเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอันล้ำสมัย
環境問題の改善策を携えてやってきたカンパニーは、
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนพวกเขาต้องการให้ชาวเมืองทุกคนบนดาวเซ็นสัญญาเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์กร
それを提供する見返りとして、惑星のすべての住民にカンパニーの社員になる、
ไม่ว่าต้องตอนนี้หรืออนาคตก็ตาม
もしくは将来的契約から2年が経った頃、
2 ปีหลังจากเซ็นสัญญาเมฆดำและหมอก
黒い雲と霧が消え、
ควันก็หายไป ผู้คนเริ่มถอดหน้ากากกัน
人々はマスクを外し始めました。
และใน 3 ปีต่อมาพืชพันธุ์
3 年が経つと、植生と樹木が再び繁茂し始め、
และ ต้นไม้ก็เริ่มเจริญงอกงามอีกครั้ง
5年が経つと、
จากนั้นผ่านไปอีก 5 ปีสิ่งมีชีวิตมากมายที่สูญพันธุ์ไปก็กลับ
一度は絶滅した多くの動物たちが生き生きとした姿で
สู่สายตาของผู้คนอีกครั้ง
人々の前に戻ってきました。
อย่างมีชีวิตชีวา
私が正式に戦略投資部の一員になったのも
และตอนนี้ฉันได้ถึงวัยที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของ
その頃です。故郷の変化を目の当たりにした私は、
แผนกกลยุทธ์การลงทุนอย่างเป็นทางการ เพราะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่บ้านเกิดด้วยสายตาตัวเอง
同じような経験をした銀河の多くの世界に
ฉันจึงมุ่งมั่นที่จะนำการเปลี่ยนแปลง
同じような変化をもたらそうと決めました。
แบบเดียวกันไปสู่หลายๆ โลกในกาแล็กซี่ ที่เจอเหตุการณ์คล้ายกัน
ブローニャさん、この手紙を書いたのは、
บอเนียฉันเขียนจดหมายฉบับนี้ด้วยความจริงใจ
あなたに伝えたいことがあったからです。
จุดประสงค์เพื่อที่จะอธิบาย เรื่องหนึ่งให้คุณได้ทราบ
自由は確かに大切な財産ではあるけれど、
สำหรับคนเราอิสระ คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด
現実で選択を迫られた時、
แต่เมื่อถึงคราวที่ต้องตัดสินใจเลือกในชีวิตจริง
それ以上に価値を与えられるものがある。
มันก็มักจะมีบาง สิ่งที่มีมูลค่าสูงกว่าเสมออย่างเช่น
生存のように。
ความอยู่รอด
ベロブルグの人々だけで
ลำพังเพียงสองเมืองของชาวบราดอก
星空の懐に帰るには
พวกคุณต้องข้ามผ่าน
何世代を経る必要があると思いますか？
อีกกี่รุ่นถึงจะได้กลับสู่อ้อมกอดของท้องฟ้าแห่งดวงดาวอีกครั้ง
未来のすべての大守護者があなたのように慎重で開明的であると
ใครจะรับประกันได้ว่าผู้พิทักษ์สูงสุด
誰が保証できますか？
รุ่นในอนาคต
性格のような最悪が再び訪れることはないと
จะรอบคอบและมีความ
誰が断言できるでしょうか？
คิดก้าวหน้าเหมือนกับคุณ และใครจะ ฟันธงได้ว่าวิกฤต ที่คล้ายกับไซรอนจะไม่เกิดขึ้นไม่เห็นด้วยครับจากจุดนี้เลยไม่เห็นด้วย รอได้ครับไม่ต้องตกเป็นทาสก็ได้ อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นทาส
私はあなたたちのために
ฉันได้หาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้ว
最良のプランを用意しました。
แค่เซ็นสัญญานี้หนี้สินทั้งหมดของบราดอก
この契約書にサインすれば、
ก็จะได้รับการยกเลิกทั้งหมด
ベロブルグの債務を
นอกจากนี้องค์กรยังตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูจาโดซิกขึ้นมาใหม่ด้วย
帳消しにすることができる。また、カンパニーからヤリード6 の再建をあなたにとって、
ฉันเข้าใจดีว่าสำหรับคุณแล้ว
これが極めて難しい選択であることは
นี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากมากและคุณต้องแบกรับโชคชะตาของชาวเมืองบราดอกทุกคน
理解しています。なぜなら、あなたは全ベロブルグ市民の運命を背負わなければならないから。でも、だからこそ私は、
แต่ก็เพราะเหตุนี้
あなたが正しい選択を下せると、
ฉันเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องอย่างแน่นอน และจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ชาวเมือง
あなたの民たちのためになる決断を下せると。
ของคุณได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง
トパーズの手紙、
น้ำเสียงของโทพาสในจดหมายออกจะจริงจังอยู่นะ
かなり誠実に書かれてるね。
เซโร่นายคิดว่ายังไง
あんたはどう思う？え、どうしたの？
เอ๊ะ แล้วยังไงต่อ ระเบิดไม่
上から返事が来た。
ทางนู้นทางเบื้องบนได้ตอบกลับ
申請が承認されたって。
และอนุมัติคำขอของฉันแล้ว อนุมัติอะไร คำขออะไรหยุดอ่ะ
何？私の仕事に興味津々って感じだね。
ทำไมล่ะสงสัยเรื่องขั้นตอนการทำงานของฉันขนาดนั้นเลย
そんなに知りたいなら
ถ้าอยากรู้ขนาดนั้น
教えてあげる。
ฉันจะบอกให้ก็ได้
星級列車の乗員に特別攻撃を行う許可が
คำขอเพื่อ
今
ทำการโจมตีสมาชิกเอทอเพสได้รับอนุญาตแล้วนะ
降りたの。
กูว่าแล้วเป็นบอสจริงด้วย
職務を円滑に進める秘訣は、
งอเคล็ดลับการทำงาน
常に不利な局面を覆す準備をしておく。
อ๋อ แล้วเราได้เสมอ
いて、カブ！
ไปเลยน้ำบี้ เอ้ยน้องมีปีกด้วย ไอ้เหี้ยหมูบิน ไอ้สัส
私のプロジェクトに
โปรเจกต์
失敗なんて許さない。
ที่ฉันรับผิดชอบจะต้องโอ้โหอย่างเท่ครับ แต่ซับเร็วมากเลยอ่านไม่ทัน เดี๋ยวไปกดพอเอาแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนด้วย
償いたまえ。
โอ้ยนับบี้นับบี้ ลูกนับบี้
はあ。
見て。ベロブルグの人々は
ที่มันแบบ โบโดโลเฮีย
まだ諦めていない。
ตายเลยนะ
そんな彼らのために
ฉันแค่อยากจะช่วย
チャンスが欲しいだけなの。
ช่วงชิงโอกาสมาให้อะไรสักอย่างไม่ได้